ช้าจัง ฮัลโหลกิฟถึงหรือยัง อีกนานเลยเหรอ อืมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแล้วกันให้ไวเลยนะ ทั้งกิฟทั้งพี่แชมป์เลยนะช้ามาก สวัสดี อืม ขอโทษนะคะเก้าอี้ตัวนี้นั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะว่างค่ะเชิญเชิญค่ะเชิญ
เดี๋ยวขอนั่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
อืมขอโทษนะคะอ่านหนังสืออะไรอยู่อะคะ
อ๋อ เล่มนี้
อยากรู้บ้าง
พี่แปลเองค่ะ
อ๋อพี่เป็นคนแปลเหรอคะหนังสือ
แต่ว่า มาตรวจดูคำผิดนิดหน่อยว่ายังมีไหมหนังสือเพิ่งออกมาได้สัก2
อ๋อ ค่ะ
อาทิตย์เองค่ะ
อืม
กลับมาแล้วครับ
อ๋อชื่อหนังสือ
ดูได้ค่ะ
กลับมาแล้วครับก็คือการกลับมาของฮิตเลอร์ใช่ไหมคะค่ะ
กลับมาแล้วครับ ใช่เขากลับมาโดยที่เขาไม่ได้ตายไปเขาแค่หลับไป66 ปี
อ๋อแค่หลับไปค่ะชื่อผู้แต่งเขา
ค่ะ แล้วจิมเมอร์แฟเมส
อยากให้ อ๋อค่ะเป็นชาวเยอรมันเลย
เป็นภาษาเป็นชาวเยอรมันเลยแต่เล่มนี้แปลจากภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
เปิดดูก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ชื่อพี่ฉัตรนครองคสิงห์
ใช่ค่ะตัวพี่เอง
ค่ะทำไม ทำไมพี่ถึงเลือกจะแปลหนังสือเล่มนี้อะคะ
พล็อตมันสนุกอะค่ะอยู่ดีๆคนซึ่ง นับว่าเป็นคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลกไม่ว่าจะในแง่ไหนก็ตามอยู่ดีๆฟื้นขึ้นมาแล้วมาเจอโลกที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน
อืมอืมค่ะ อืม
โซเชียลมีเดีย Facebook
ค่ะ
YouTube อะไรต่างๆฮิตเลอร์ตื่นตาตื่นใจมากเขามาเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็
ค่ะ อื ม
อาศัยสิ่งเหล่านี้ก้าว ไปสู่อำนาจ ส่วนที่ว่าจะไปถึงไหมในจุดที่เขาเคยอยู่ต้องลุ้น
อ๋อ ค่ะ อืมจากที่ฟังแล้วคิดว่าคนเขียนเขาต้องทำกันบ้านเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าพฤติกรรมที่ออกมาของฮิตเลอร์อะมันอาจจะต้องมีคนสงสัยว่าฮิตเลอร์จะทำแบบนี้จริงๆหรอใช่ไหม
เรื่องนี้เนี่ยในฐานะผู้แปลเนี่ยที่จะช่วยบอกได้แน่ๆอย่างหนึ่งว่าคนเขียนทำการบ้านดีมากเชื่อว่าเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับฮิตเลอร์เนี่ย2-3 ปีไม่ต่ำกว่านี้ไม่พลาดตรงจุดไหนเลย
ค่ะ อ๋อ
แม้แต่นิดเดียว
เออแล้วส่วนตัวพี่คิดว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นที่สนใจของคนเยอรมันแล้วก็ถึงกับได้แปลหลายในหลายประเทศด้วยอะคะ
เขาซื้อลิขสิทธิ์กันไป40ภาษา
อืมเห็นว่าจะได้ทำเป็นหนังด้วยใช่ไหมเหมือนคุ้นๆอ๋อค่ะ
เซ็นสัญญาแล้วค่ะหนังจะออกปีหน้าเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วกับบริษัทที่ทำดาวฟอลเหรอมั้ง
อืม อ๋อ
นะคะ
บอกว่าเขาเล่นถูกทางไหมคะเนี่ยการที่เขาเอาฮิตเลอร์กลับมา
พี่ว่าถูกมากนะคือฮิตเลอร์ก็กลับมาสู่โลก
อืม
โซเชียลมีเดียอย่างที่เราอยู่กันแล้วก็ฮิตเลอร์ก็ใช้มันได้อย่างถูกทางด้วยความที่เขาเป็นคนฉลาดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นคนที่มีความสามารถอยู่เดิมเพียงแต่ว่า
อืม
เขาจะเดินถึงจุดสุดท้ายไหมถึงเป้าหมายสูงสุดก็คือการกลับไปเป็นนักการเมืองไหมเนี่ย
อืมอืม
ต้องตามอ่านดู
ค่ะชักอยากรู้แล้วว่าสุดท้ายเขาจะได้กลับมาคืนอำนาจหรือเปล่า
ลุ้นเลยล่ะค่ะต้องอ่านลุ้นเลย
ค่ะ อืม พอดูดูไปแล้วก็สงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะคิดว่าทำไมผู้เขียนเขาถึงเลือกที่จะเล่าถึงชีวิตฮิตเลอร์อีกครั้งทำไมถึงอยากให้ฮิตเลอร์กลับมาคะ
เขาเนี่ยเกิดขึ้นมาในเมืองที่นาซีเป็นใหญ่เขาเกิดมาในเมืองที่เป็นเมืองนาซีว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม อื
แล้วก็พ่อเขาอพยพมาชีวิตเขาเนี่ยเห็น
ม
นาซีล้อมรอบตัวเขาอยู่โดยตลอดตั้งแต่เล็ก
อืม
แล้วพี่คิดว่าเขาเป็นคนคงจินตนาการสูงมากเป็นคนที่มีอารมณ์ขันสูงด้วย
ค่ะ
ก็คงใช้จินตนาการว่าตื่นขึ้นมาในยุคนี้เนี่ยนะท่านฟือเรอร์จะว่ายังไงนะคงอยากจะลอง
อื
วางโครงเรื่องดู
ม ค่ะเขามีอารมณ์ขันสูงแสดงว่าเรื่องนี้ก็แฝงอารมณ์ขันเยอะเลยเหรอคะ
ขำขำขำเยอะเลยอ่ะขำ
หรอ เป็นเชิงขันแบบเสียดสีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอื
มากมากเสียดสีจะ
ม
ที่เสียดสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเสียดสีสังคมโซเชียลมีเดีย
อ๋อค่ะก็คือวิพากษ์สังคมยุคนี้ไปด้วยแล้วแต่ก็พูดถึงตัวฮิตเลอร์ด้วยเหมือนกันพูดถึงเรื่องการใช้อำนาจด้วย
ปัจจุบัน ตลอดเวลา คือจริงๆเนี่ย ฮิตเลอร์โดยตัวเขาเองเนี่ยเขาเขียนหนังสือไว้สองเล่มในชีวิตจริงของเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เล่มนี้เนี่ยอ่านแล้วเผลอๆคิดว่าฮิตเลอร์เขียนเป็นเล่มที่สามเขาเขียนในนามฮิตเลอร์นะ
รอ อ๋อคือแทนตัวเองเป็นผม
คือในฮิตเลอร์เป็นผู้เขียนเป็นข้าพเจ้าเป็นผู้เขียนเลย
อ๋อค่ะ
อ่านแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่าฮิตเลอร์เดินเรื่องเองเลยอะค่ะ
อืม อ้าวเพิ่งมาถึงเหรอ
ใช่พี่แชมป์มาช้า
เออนั่งรอตั้งนาน
ใช่ ทำไมถึงเป็นเราช้าล่ะ
นั่งรอ ทำอะไรอยู่อะคะอ่าน
อ่าน
อ่าน
อะไรอยู่
หนังสือนี่ไงไม่เห็นเหรอ
หนังสือเออ
ดูหน้าสิ
ดีนะที่เราเจอพี่ฉันนคร
อ่านหนังสือ เฮ้ย ฮิตเลอร์
ใช่
หนังสืออะไรอ่ะ
เราเจอพี่ฉันนครที่เขาเป็นคนแปลเล่มนี้ด้วยนะ แล้วพี่เขาก็ให้หนังสือมา โชคดีปะล่ะ
เออโชคดีขอของจากคนนั้นคนนี้
เออ <laughs> ไม่ได้ขอแค่พูดว่าเนี่ยหนังสือน่าอ่านพี่เขาก็ยกให้เลย
อ๋อ
หรอดีจังเลย
แต่มันน่าอ่านจริงๆเรื่องเนี้ย
ใช้เสน่ห์ไง
พี่เขาเป็นผู้หญิงไงประเด็น
อ๋อ
ใช่
<laughs> เหมือนเป็นลูกเป็นหลานเออ
เกี่ยวกับอะไรอะคะ
อ๋อ
เกี่ยวกับเป็นเรื่องของฮิตเลอร์ที่เขากลับมา
อ่า
ใช่ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ฮิตเลอร์แบบหายไปอ่ะไม่มีใครพบศพเขาไม่มีใครรู้ว่าเขายิงตัวตายจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยคนเขียนเขาก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาว่าเออฮิตเลอร์กลับมาหลังจากที่หายสาบสูญไป66ปีพอกลับมาก็มาเจอโลกแบบโลกยุคเราอ่ะเราก็เพิ่งเริ่มอ่านก็อยากรู้เหมือนกันว่าฮิตเลอร์จะปรับตัวยังไงบ้างเออ
อืม อืม เออสนุกดีเนาะ
ใช่
น่าอ่านดีเหมือนกัน
อืม
สนุกดีแล้วสองคนนี้ไปทำอะไรมา
พี่แชมป์ก่อนเลย
อืม
ไปไหนมาเนี่ย
อันนี้สนุกกว่า
จริงเหรอ
ที่พี่ปานทำอยู่เนี่ยสนุกกว่า
จริงเหรอ
ไม่จริง
เราเอากีฟไป ปาร์ตี้
ปาร์ตี้สบายสบาย
ไปปาร์ตี้มา
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะแล้วทำไมเราไม่ได้ไปอ่ะทำไมไปกันเองอ่ะ
ก็คนอย่างพี่ป่านก็เหมาะกับการอ่านหนังสือ
เสียใจ
ก็อ่านหนังสือก็สวยๆเรา
แบบ เท่ๆสวย
ก็นั่นสินะ
ก็ไปปาร์ตี้ดึง
เออเราก็ดูคงแก่เรียนอ่ะ
รู้ไหมว่า จริงๆอ่ะ ปาร์ตี้เดี๋ยวนี้เขา ไม่ได้แบบไปปาร์ตี้เฮฮาเฉยๆนะแต่ว่ามันเป็นธุรกิจได้ด้วยเออเราก็เพิ่งรู้
หรอ อ้าวจริงเหรอ
ๆใช่
อ้าวหมายถึงว่าจัดปาร์ตี้ขึ้นมา
ใช่จัดปาร์ตี้ปุ๊บเป็นธุรกิจ
แล้วก็ได้เงิน
หรอ
ได้เลย
ด้วย
จริงเหรอใครทำอะไรอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ขายบัตรเลย พอคิดมาปุ๊บก็พอคิดปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราสามคนมาจัดปาร์ตี้แล้วก็
เออ
ขายบัตรแบบนี้บ้างไปคุยกับนี่มา
ใช่ ใช่
Thrasher รู้จักไหม
อ๋อเทรเชอร์เคยุ
ค้นๆ
จริงๆเขาดัง
ได้ยิน
เคยได้ยิน
มากเลยนะเพราะว่ามันมีคลิปใน
อืมอืมอืม
YouTube ที่เขาทำคล้ายๆกับว่าเฮ้ยเชิญคนมาปาร์ตี้แล้วทำในธีมืต่างๆไป cover เพลงคนนู้นคนนี้ริฮันน่าอะไรเงี้ย
อ มอืมอืมอืม เออใช
ไม่ใช่ดังแค่ไทยนะต่างประเทศก็มีคนมาดูคลิปเขาเยอะมากสนุกมากแล้ว
่ ใช่
พอดีไปปาร์ตี้ของเขามากับเพื่อนเพื่อนชวนไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยื
อ ม
ปาร์ตี้เขาสนุกจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นที่ที่ให้คนมา
เออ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 
เจอกันคนที่อาจจะไม่ได้เจอกันตามชีวิตประจำวันเนี่ยได้มาเจอกันได้เหมือนมาเจอเพื่อนืเก่ามา
อ ม
คุยกับคนคอเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่า ดีอ่ะเลยพอจบงานปุ๊บเลยขอนัดคุยกับคนที่จัดปาร์ตี้นี้เลย
อ๋อเออ
ใช่ก็ไปเจอกันมาสามคนเขาก็เล่าให้ฟังเยอะเลยว่าเอ้ยงานปาร์ตี้ของเขาเกิดได้ยังไงเขาทำไมเขาถึงเริ่มทำ
อืมอืมอืม
และนี่คือเจนนี่ค่ะ
อ่ะ
ครับ
สวัสดีครับโจโจ้ครับ
สวัสดีครับอาร์คครับ
อืมตอนนี้รวมกันในนาม
อ่าฮะ
Thrasher
ครับ
ตอนนี้ Thrasher ทำอะไรบ้างครับ
Thrasher ตอนนี้สิ่งที่เราทำคือทำปาร์ตี้
อ่า
อืม
แล้วก็ทำวิดีโอ
อ่า
เหมือนเป็นใน
อืม
YouTube อะครับ ก็คือมีทั้งแบบมีแบบ parody วิดีโอ parody วิดีโอรายการห
อ่า
อืม
รือคอนเทนต์อะไรต่างๆที่มันสามารถลงได้ใน YouTube ทั้งหมดอะครับ
ครับ ทำปาร์ตี้ฟังแล้วหลายๆคนงงนะว่าเราเป็นคนยังไงฮะ organize ปาร์ตี้หรือว่าทำอะไร
อือฮึ
อ่าอ่า
ตอนที่เราไปจดทะเบียนบริษัทอะ
ครับ
เขาใช้ชื่อว่าอะไรนะกิจกรรมบันเทิงปะ
ใช่
<laughs> แต่ว่าบางทีไปออกรายการเขาเรียกเราแดนเซอร์ทางบ้านเลย
เออ อืม
คือบางทีเราหาคำกิจกรรมเราหาคำจำกัดความบางทีไม่ได้
อ่า
คือปาร์ตี้อะบางคนจะคิดว่าแบบ คือแบบ เหมือนกับเราเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
อ่
อืม
เหมือนเราเป็นเจ้าของผับหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่คือเราทำก็คือเราเลือกร้านแล้วก็เราจัดกันแค่เดือนละครั้งแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย
า ครับ
หรือบางทีคนอาจจะเข้าใจว่าเราคือ Event Organizer คือแบบเฮ้ยมีคนมาจ้างแล้วเราก็จัดปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันคือการที่แบบว่าเฮ้ยเรามีแบรนด์ของตัวเองที่คนจะตามมาเดือนละครั้งที่เราจะ
เออ ใช่
ปาร์ตี้เปลี่ยนไปในแต่ละสถานที่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นสิ่งที่มองว่าคนไทยยังไม่คุ้นกับไอเดียนี้
อืม
อืม
แต่ถ้ามีไอศครีมมาให้เจนนี่จัดปาร์ตี้ให้ทำไหม
ก็ทำ
แล้วอย่างนี้คือยังไงฮะเวลาที่คนมาปาร์ตี้เราคือซื้อบัตรเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อมา
ใช่ครับ
เราจะมีขายหน้างานนะคะแต่ละปาร์ตี้เราจะไม่ได้มีว่าเอ้ยต้องลงแบบไทยทิคเก็ตเมเจอร์อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากมาก็มาแล้วก็มาซื้อบัตรหน้างานได้เลย
ร่วมสนุกกัน อืม
อืม
ตั๋วก็จะได้เป็นแบบกระดาษโง่ๆ
คือด้วยความที่เราอยากให้ปาร์ตี้มันลักษณะเหมือน DIY
ครับ
ลักษณะเหมือนแบบเพื่อนมาปาร์ตี้บ้านเพื่อนก็เลยทุกอย่างมันจะแบบ
<laughs> ใช่ ไม่ได้
ไม่ต้องอลังการไม่ต้องเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เล่าให้เขาฟังก่อนสิว่าแบบเริ่มต้นยังไง
เออ
ผมก็รู้สึกว่าอลังการนะหลังจากที่ไปดูวิดีโอมาก็รู้สึกว่าก็มีความอลังการ
คือเริ่ม
อุ้ยเป็นภาพมายา
ไม่แต่คือแต่
ครั้งแรกจัดเป็นรูปแบบธุรกิจเลยไหมหรือว่าแค่ชวนเพื่อนๆมาสนุกสนานกัน
ครั้งแรก
ธุรกิจนะ
ครั้งแรกก็ขาด
ธุรกิจเลยเหรอ
ครั้งแรกก็ขาดทุนนะ
ค่าข้าว แต่ค่าข้าวเก็บค่าข้าวไง50 บาทแล้วก็ได้รูปโพลารอยด์รูปหนึ่ง
มันจะได้ดูมีค่าไง
คือครั้งแรกจะรู้สึกจัดเหมือนกับว่าแบบว่าเราเอามันมากกว่า
มันจะได้มีค่าหน่อย
ครับ
เราไม่ได้คิดถึงเรื่องผลประกอบรายได้ตอนนั้นเราแค่แบบว่าอ่ะ50
อ่า
บาทเพื่อที่เราจะแบบว่ามา cover กับ การ decoration ในร้านหรืออะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยครับก็เลยคิดว่าแบบอ่ะเอามันเอามันเรียกว่าสองสามครั้งแรกเนี่ยจัดเพื่อเอามันจนสักพักหนึ่งที่มันรู้ว่าเฮ้ย มันก็
ได้ตังค์ว่ะ
มันก็ได้ตังค์ว่ะก็ได้ตังค์ว่ะนี่มันก็แบบใช้ได้นี่น่าจะเป็นหนทาง
เฮ้ย
ครับ
ทำธุรกิจได้อะไร
นี่เป็นรายการธุรกิจ SME หรือเปล่า
ใช่อารมณ์นั้นจริงๆแล้ว เออก็เลยแบบเออเริ่มทำให้กลายเป็นกิจการขึ้นมาครับ
อืมแล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องจัดเป็นต้องตั้งเป็นบริษัทแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อมัน
เมื่อมันต้อง
รู้สึก
เมื่องาน
ตั้ง
ว่ามันต้องตั้งอะครับ
คือ
เมื่องานมันเยอะ
เมื่อมีคนมาจ้างแล้วเราไม่สามารถมีปัญญาจ่ายภาษีได้โดยใช้ชื่อตัว
อ๋อ
เออ
เองเนี่ยอันนี้คือเราต้องเริ่มตั้งบริษัท
อ๋อ
ก็เลยแล้วรู้สึกว่าช่วงหลังมันพอมันมีเรื่องสปอนเซอร์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็
ครับ
อืม
เลยต้องทำให้เป็นทางการขึ้นเป็นระบบธุรกิจมากขึ้นเพราะไม่ฉะนั้นเขาก็จะไม่ไว้ใจเราว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมัน จะหลอกเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า
ตอนเห็นจัดปาร์ตี้ทุกเดือนเลยมีวิธีคิดธีมปาร์ตี้แต่ละครั้งยังไงอะครับ
เราต้องดูว่าอะไรอินก่อน
อ๋อ
แล้วดูว่าแบบคนอยากแต่งตัวยังไง หรือบางทีก็แบบเป็นอะไรที่แบบหลุดออกไปเลย
ครับ
แต่จริงๆเราจะอินกับแนวเพลงคือถ้าเราคิดไม่ออกจะดูแนวเพลงก่อนเราชอบเพลงแนวไหน ช่วงนี้คนฟังอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ในเดือนนั้นในตอนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ด้วยความที่ Trasher เนี่ยจะอิงกับกระแสของ pop culture
ครับ
ก็คือก็เลยจะมองว่า อะไรที่คนกำลังฮิต อะไรที่คนกำลังอินแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เอาก้อนอย่างนั้นนะยกมาเพียวๆเราเอามาบิดให้มันเข้ากับ character ของเราเอาฮาเข้าว่าเอามันเข้าว่าอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะแบบว่า
อืม
สมมติว่าแบบ บียองเซ่กำลังดังแล้วอยู่ดีก็แบบว่าปาร์ตี้บียองเซ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็ไม่ใช่เราก็จะมาบิดให้มันดูแบบมีรูปแบบที่มันสนุกสนานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ยังไงบิดยังไงอะครับ
สมมติว่าอันเงี้ยแทนที่จะแบบว่าสมมติว่าถ้าเราจะจัดปาร์ตี้บียองเซ่ขึ้นมาตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
แทนที่เราจะไปจัดแบบบียองเซ่บียองเซ่ night เฉย
อืม
ข่าวตอนนี้เฮ้ยบียองเซ่เกิดอะไรขึ้น เราอาจจะจัดปาร์ตี้ Trasher บียองเซ่ในลิฟต์อะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้บียองเซ่มีข่าวเกี่ยวกับทะเลาะ
อืมอืม
อ่า
กับอะไรอย่างงี้ในลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
คนที่จะมาเข้าร่วมปาร์ตี้กับ Trasher เนี่ยต้องเตรียมอะไรมาบ้างอะครับ
อ่าเตรียมใจมาอย่างเดียวนะจริงๆมันไม่ต้องเตรียมอะไรมาก
มันมีหลายเลเวลนะ
เออคือแล้ว
อ่า
แต่ตัวแต่ละตัวงานอะไรเงี้ยถ้างานไหนที่เป็นธีมที่แบบเป็นธีมชุดหน่อยกับ
ต้องเตรียมตัวกันเป็นอาทิตย์
<laughs> ไม่จริงทีมงานนี่คือไปเช่าวันนั้นเลย
อย่าไปเล่าเคล็ดลับสิเคล็ดลับเรานี่เลยนะฮะ
<laughs> คือก็เตรียม เพราะว่าจริงๆตัว Trasher อะปาร์ตี้ที่มันแปลกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่คนอื่นไม่ค่อยมีคือเราจะเป็นปาร์ตี้ที่แบบให้แต่งตัวกันมีธีมให้ได้แบบให้แต่งตัวกันในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะคนก็เลยมองว่า
อืม
มาปาร์ตี้นี้แล้วเนี่ยจะต้องแบบ เฮ้ยธรรมดาธรรมดาไม่ได้ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ว่าคนที่มาร่วม
จริงๆใครก็ได้ใครมา
ใช่
<laughs>
ก็ได้
อืม
เขาคิดอย่างนั้นกัน
ด้วยความที่
อืม
เวลา คนไทยอ่ะยังมองว่าการแต่งตัวไปปาร์ตี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกเรื่องที่แบบ
อืม
คือมองว่าการปาร์ตี้เนี่ยไม่ต้องลงทุนคือการที่แบบว่าการที่แบบไปปาร์ตี้เอาสรุปก็คือแบบ
เหมือนการไปเที่ยวกลางคืน
ไปเที่ยวกลางคืนล้อมวงกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่าเฮ้ย
อืมอืม
การที่คุณแบบ เอาความพยายามความคิดสร้างสรรค์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะสร้างบรรยากาศในการปาร์ตี้ให้มันสนุกขึ้น
อืม
ไม่ใช่แค่ตัวเองแต่มันยังรวมถึงแบบคนรอบข้างที่จะทำให้รู้สึกว่าหุยอีนี่มันบ้ามากเลยเออแล้วเราก็จะแบบว่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
สนุกอ่ะรู้สึกสนุกรู้สึกแปลกว่าไม่ได้ไปแค่เที่ยว RCA ไม่ได้ไปเที่ยวสีลมไม่ใช่ไปเที่ยวแบบธรรมดาทั่วไปอะไร
อืม โอ้
ใช่แล้วแบบจากแบบคนเจอกันอย่างเงี้ยเขาจะไม่ถามแล้วแบบว่าเออเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าแต่งเป็นอะไรอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเออคำทักทายกันแต่งเป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้มีแฟนๆติดตามปาร์ตี้ของ Trasher เยอะไหมครับ
ก็พอสมควรก็คือพอสมควรแล้วกันเอาว่าเราก็รู้สึกดีใจ
สมมุติจัดครั้งหนึ่งมีคนมาหลักเท่าไหร่
มันแล้วแ
แล้วแต่ตัว
อ่
ต่ธีมนะ
งาน
อย่างเช่นสมมติมาปกติอะเราปาร์ตี้หลักคือเราจัดเพลงสากล
า ครับ
สากลเพลงสากลก็จะอยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่800ถึงพันเจ็ด
อืม
800ถึง1,000คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเพลงไทยเมื่อไหร่เนี่ย จะทะลุ
1,500 ขึ้นหมดเลย
พันกว่า
ตอนนี้มีบริษัทที่ทำปาร์ตี้เหมือน Trasher อย่างนี้เยอะไหมครับในไทย หรือว่ามีของเรานี่แหละ
มีครับมีเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะคนละแนวกับเรา
ใช่
อืม
คือเหมือนกับว่าแต่ละคนก็มีแต่ละวิถีของเขา อย่างเช่นบางกลุ่มเขาก็จัดเป็น live band
ร็อกเป็น live band
อื ม
เป็นร็อกอะไรของ
เมื่อก่อนเอาเข้าจริงเมื่อก่อนตอนที่พวกเราเริ่มทำอ่ะ
เยอะกว่านี้
มันมีเยอะกว่านี้มากครับตอนนั้นมันเป็นช่วงกระแสที่ปาร์ตี้กำลังบูมในกรุงเทพมาก
ครับ
มันก็จะมาประมาณสัก20ผมนึกออกเลยว่าแบบ20-30 ปาร์ตี้เลยแห้ละแบบไม่ซ้ำกันเลย
โอ
แต่ด้วยความที่แต่ละปาร์ตี้บางปาร์ตี้มันซ้ำรอยกันอะมันแนวเพลง
มันใกล้เคียง
มัน
ครับ
กัน
ใกล้เคียงมันไม่มีอะไรที่ stand out ออกมาแล้วด้วยความที่ เราไม่ไปตามใครเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกก็เลยแบบ
อืม
มัน
เป็นผู้เหลือรอดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลย เป็นผู้เหลือรอดก็กะก็เลยปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นก็จะเหลือแค่ประมาณสัก 4-5 ปาร์ตี้มั้งครับ
ก็เยอะ แต่มีเกิดขึ้นมา
ที่แบบ
อืม
ใหม่ๆก็
เกิดขึ้นมาใหม่ๆเหมือนกัน
ความสุขของการทำ ธุรกิจแบบนี้คืออะไร
จริงๆมันก็คือวันงาน พอเราเห็นคนแบบ enjoy อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบพอเวลาเห็นคนมาเต้น มา enjoy กับเสียงเพลง มันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกดีใจอ่ะ
คือคนรุ่นก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยอาชีพการจัดปาร์ตี้เนี่ยไม่น่าจะใช่อาชีพได้ครับแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นอาชีพได้แล้วในปัจจุบัน
คือจริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้นจากโซเชียลมีเดียมากกว่า คือ เรารู้สึกว่าการโฆษณาแบบฟรีๆเนี่ย ตอนนี้มันคือโซเชียลมีเดีย แล้วการที่จะให้คน ลองนึกดูดิว่าเมื่อก่อนเวลาจัดอีเวนต์อะไรสักอย่างเนี้ย ต้องส่งในอีเมล
อืม
นึกออกปะหรือว่าต้องมีการโฆษณาไปซื้อ ad ในหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย คนถึงจะรู้ แต่นี้มันฟรีอ่ะ มันปากต่อปากความเป็นปากต่อปากมันแบบมันแข็งแรงอ่ะ เราสามารถบอกคนนี้คนนี้นี้ได้อย่างรวดเร็วมาก เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย ธุรกิจมันก็ไม่ใช่ธุรกิจเนาะ มันเหมือนกับชวนเพื่อนอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนกับชวนเพื่อน แล้วก็ พอเพื่อนก็ไปชวนเพื่อนอีกทีนึง มันเลยเติบโตขึ้นมาฮะ ผมคิดว่าความที่มันเป็นเนี่ย ยุคดิจิตอลเนี่ยแหละ มันช่วยให้เรา เติบโตขึ้น
กล้า
อืม
เจ๋งอ่ะ
ไปขอเขาทำด้วยได้ไหม
เออไปร่วมทีมเขาสิ
อ่ะ
อืมน่าสนใจ
อืมเรากิ๊บไปไหนมา
อ่ะกิฟใช่ไหมไปปาร์ตี้เหมือนพี่แชมป์เลยค่ะแต่
อืม
หรอ
ว่าคนละวัยกัน
อืม
50แล้วอย่างนี้
ไม่ใช่
คือวัยเราใช่ไหมเราสองคน
ใช่วัยเรา 20ต้นๆพี่แชมป์น่าจะไม่ค่อยเข้าใจ
เออกำลังเด็กๆพี่แชมป์น่าจะไม่อินนะหันมาคุยกัน
ใช่ ใช่คือปาร์ตี้ที่กิฟไปมาค่ะไปรู้จักพี่คนนึงน่ารักมากเป็นทั้งดีเจนักร้อง
อ่า อืม
ค่ะคือตั้งแต่เด็กแล้วแบบอยู่ในเหมือนแบบคลุกคลีกับวงการแบบดนตรีอะค่ะตั้งแต่เด็กแบบ9ขวบอย่างเงี้ยก็ร้องเพลงโฆษณาร้องเพลงประกอบละครพอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มชอบแบบ R&B Music เสร็จแล้วพอแบบสมัยเนี้ย เราก็เลยแบบเอ้ยมาอินกับ Electronic Dance Music ซึ่งก็แบบคือ EDM ใช่ไหมคะ ก็หลังคือเหมือนแบบเป็นคนทำเพลงมาอยู่แล้วตอนแรก ไม่ได้แบบแค่แบบฟังเพลงอย่างเดียวอะค่ะเราเลยแบบไปหาความรู้โดยการไปเรียนทำเพลงกับแบบโปรดิวเซอร์หลายๆท่านในประเทศไทยนะคะ ก็คือตอนแรก เริ่มมาก็ เล่นไปเริ่มการดีเจคือไปเล่นแทนเพื่อนเพราะว่าเพื่อนจัดอีเวนต์แต่ว่าขาดแบบดีเจมาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะก็แบบ ฝึกแค่ประมาณ2วันนะคะประมาณ6ชั่วโมงให้ไปเล่นเลยครั้งแรกแบบแย่แย่มากเล่นเล่นที่ demo <laughs> แต่ว่าก็แบบโอเค ฝึกมาเรื่อยๆไปเรียนกับครูคนนู้นครูคนนี้จนแบบโอเคตอนนี้มาได้เซ็นสัญญากับค่ายเทสนะคะ คือคิดว่า Electronic Dance Music นะคะหรือว่า EDM มันเพิ่งแบบเข้ามาบูมจริงๆประมาณ 2 ปีได้อะค่ะปีที่แล้วค่อนข้างพีคอยู่เหมือนกันนะคะดูจากแบบศิลปินต่างประเทศที่แบบมาแล้วแบบคนที่แบบไปดูเยอะ เหมือนแต่ว่าอาชีพดีเจมันก็มี พี่ๆรุ่นพี่ที่เขาทำกันมาเป็น10ปีแล้วอะค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เกิดขึ้นมานานแล้วแต่แบบช่วงนี้แบบกระแสโลกมันแบบกำลังฮิตพอดีเลย ก็เข้าทางค่ะ คือ PYRA Party นะคะแบบสร้างมาเพราะว่าเราไปเที่ยวผับในไทยกับเที่ยวผับแบบเมืองนอกเนี่ยค่ะแบบปาร์ตี้มันความสนุกมันต่างกันเยอะมาก คือ หนึ่งคืออาจจะเป็นเพราะ ประเทศไทยยังแบบเพิ่งเข้าถึงเพลง Electronic Music ได้ไม่นานอะไรเงี้ยค่ะคนก็ยังแบบเอ้ยบางคนฟังก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือยังแบบเฮ้ยเพลงจังหวะอย่างนี้เต้นยังไงอะแต่ว่าเหมือนเราอยากทำให้ production มันใหญ่ขึ้นโดยแบบการเดินเข้าไปมันก็แบบหูอลังการว่ะเราเลยแบบคิดเอ้ยทำยังไงแบบปาร์ตี้ที่ยังไม่เคยมีคนจัดเลยคิดว่าศิลปะเนี่ยมีแบบ กี่แขนงบ้างซึ่งมาตกก็คือมี3อย่างนะคะมี Music Fashion Art เราเห็นคนไปผับสมัยนี้แบบแต่งตัวกันแบบสุดมากแบบแบรนด์ทั้งตัวอะไรเงี้ยแบบรู้สึกเด็กรุ่นใหม่แบบกล้าแสดงออกแบบอยากโชว์ของอยากแบบไปเที่ยวที่อยากปล่อยของอ่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบถ้าเราจัดปาร์ตี้ซึ่งแบบมีแฟชั่นมาบวกด้วยแล้วมีแบบ art แบบศิลปะการวาดด้วยมันเหมือนแบบมี purpose มากกว่า ค่ะ ตอนนี้มันแบบเหมือนเพิ่งเริ่มแต่ความจริงจุดมุ่งหมายเราไม่ได้แบบหยุดอยู่แบบไว้แค่เนี้ยเพราะบางเราแบบบอกตามตรงเลยว่าแบบดนตรีอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่จะทำให้แบบคนเรารวยได้จริงๆในประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็ น่าจะทำเป็นแบบธุรกิจแบบส่วนตัวอย่างอื่นไปสมมติอ่ะเรากอบโกยจากแบบตรงนี้แล้วเราเอาเงินไปลงทุนที่อื่นแบบอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะ work กว่าแบบต่อยอดไปอีก
โหยฟังดูแต่ละปาร์ตี้แล้วน่าสนุกมากอะทำไมเราถึงไม่ได้ไปบ้าง
อืม
ก็เป็นคนที่ไม่เข้ากับบุคลิกแบบเฮฮา
ใช่
อืม
<laughs> พี่ป่านน่าจะเหมาะกับอ่านหนังสือแบบ
สนุกสนาน
อืม
เท่ๆสวยๆ
นั่งอ่านหนังสืออยู่บ้านเนาะ
นั่งนิ่งๆใช่
นั่งนิ่งๆผ้าพับไว้
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าปลายปลายอาทิตย์เนี้ยค่ะมันจะมีปาร์ตี้อีกปาร์ตี้หนึ่งนะคิดว่าน่าจะเป็นเหมาะกับวัยพวกเรามากกว่า
อืม วัยเราอีกแล้วใช่ไหม
ว่าจะชวนพี่ป่านไปเที่ยวด้วยกัน้
ได งั้นเดี๋ยวพี่ไปกับกิฟเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็ให้พี่แชมป์
ปาร์ตี้โสด 30 งี้
<laughs> ไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็ชวนพี่แชมป์สิใช่ไหม
พี่แชมป์หาเรื่อง พี่แชมป์น่าจะเหมาะกับการนั่งอ่านหนังสือบ้างอะค่ะน่าจะนั่งนิ่งๆได้แล้วบ้าง
เออ เออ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 
<laughs> ดูหน้าดิ
ก็งี้แหละ
จะไปไหนก็ไป แย่จริง แล้วพบกันใหม่กับรายการ Common Room สัปดาห์หน้าครับ